เมื่อครั้งหนึ่งในขณะที่ตามีได้ไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆของแกตามประสาวัยรุ่นในตลาดแถวตัวเมือง แกก็ได้พบกับนักเลงเจ้าถิ่นที่เข้ามาหาเรื่องแก ในขณะที่กำลังสังสรรค์อยู่นั้น ตามีแกถอดเสื้อของตัวเองออกแล้วปาลงกับพื้น ก่อนที่จะเดินตรงเข้าไปหาบรรดาเหล่านักเลงเจ้าถิ่น ถ้าพวกมึงคิดว่าเจ๋งก็ลองยิงมาดิ กูตัวเปล่า ไม่มีอะไร ถ้าพวกมึงแน่จริงก็ยิงมันเลย ตามีคำรามประโยคนี้ออกมาอย่างเกรี้ยวกราด หลังจากที่ตามีพูดประโยคแบบนั้นออกไปพวกนักเลงเจ้าถิ่นจึงได้กระหน่ำกันยิงเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการลูกกระสุนของตามี ลูกกระสุนมากมายหลายนัด พุ่งออกมาจากปากกระบอกปืนและหลังจากที่เสียงปืนสงบลง ไม่น่าเชื่อว่าตามียังสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ตรงนั้นได้โดยที่ร่างกายของเขาไร้ซึ่งรอยขีดข่วนจากคมกระสุน แต่ในทางกลับกัน กำแพงที่อยู่ด้านหลังของตามีกลับเต็มไปด้วยร่องรอยของกระสุนมากมาย และนั่นมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ตามี ว่าตัวของเขามีของดี และจากเหตุการณ์นี้มันก็เป็นการประกาศศักดาให้คนระแวกนั้นได้รู้ว่าการมาลองดีกับคนอย่างเขานั้นไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน ตามีใช้ชีวิตอยู่ในชนบทพักหนึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจขอพ่อของเขาเดินทางเข้ามายังกรุงเทพเพื่อมาหางานทำและเลี้ยงปากท้องคนในครอบครัวอีกแรงแต่อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญของตามีก็คือ เขารู้สึกว่าชีวิตในชนบทอันห่างไกลนั้น มันไม่ค่อยเข้ากับวิถีชีวิตที่เขาต้องการสักเท่าไหร่ มันมีเพียงแต่ความโลดโผน และความสนุกสนานอย่างเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาเท่านั้น และเมื่อตัวของตามีได้เดินทางเข้ามายังกรุงเทพแกก็ได้งานเป็นคนขับรถแบ็คโฮกับผู้รับเหมารายใหญ่เจ้าหนึ่ง